บุฟเฟ่ อาหารเช้า ที่ชั้น G ของโรงแรมค่ะ พวกเรามากัน 7 คน ที่จริงเกินกฎเขานะคะ เพราะเขาให้โต๊ะละ 6 คน แต่ก็พิเศษหนึ่งที่ก็แล้วกันนะคะ อาหารเช้าเขาจะเริ่มที่ 6 โมงเช้า ตอนเราลงมานี่ก็ 7 โมงกว่านะคะ มีอะไรกินกันบ้างตรงนี้ก็เป็น ชุด breakfast ฝรั่งฝรั่งหน่อย เดี๋ยวก็จะมีข้าวต้มกุ้ยด้วย แล้วก็ มีนั่นค่ะ ข้าวหมูทอด มีข้าวต้ม ข้าวต้มกุ้ยอะค่ะ แล้วก็มีกับข้าวอย่างละนิดอย่างละหน่อยก็ โอเค ขนมจีบซาลาเปา อันนี้ก็จะเป็น ผลไม้นะคะ เป็นอันเรียบร้อยค่ะ